กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผม Uke-Uke แคสเกมมิ่งกันอีกแล้วครับ ใน Outlast part ที่ 10 กันแล้ว หรือเปล่า ไม่รู้ ก็ตอนจาก part ที่แล้วครับ เรามาตามล่ากุญแจนะครับ หลังจากที่เรากระโดด ไอ้นี่กว่าจะโดดได้นะ โอเค ก็เจอกุญแจแล้วนะ เดินวนอยู่รอบห้องวางไม่อยู่ตรงเนี้ย โอเค เล่นต่อเลย มืดนี่ โอเค ไป เหมือนจะต้อง อ้อ ไอ้ใช่ไอ้ประตูที่เราเจอไอ้นั่นเปล่าวะ โอเค ไปครับ ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ ทางนี้จำได้ ลิ้นพันๆกันอีกแล้วนะครับ สไตล์ โอเค โอเค อะไร โอ้ เสียงอะไร ไอ้บ้าเอ้ย ใครมา เดี๋ยว ไปทางไหนนี่ รีโหลดแป๊บ ใครวะ โอ้โห ถือมีด โอเคครับ ผมยอม ไอ้บ้าแล้วไปยืนตรงนั้น ไป เอ้า ไม่ไหวแล้วนะ วิ่งผ่านหน้านี่แหละ อ่ะ ปล่อยเฉย ไปก็ไป กูกลัวมันทำไมวะ ปิด มีอะไรไหม ไม่มี สาวนี่ปิดไปดิ ไอ้บ้ารำคาญ เอ้ย สาว โอเคครับ โอ้ย ใจเย็นนะ นี่ครับ ไข เปิด ปิด บายนะ โอเค อุ้ย สาว พอเหอะ โอเคครับเหมือนจะรอด Merc of อะไรวะ Operation โอเค เสียงอะไร ห้องนี้เปิดได้นะครับค่อยมา นี่ปิดโอเค ไปทางนู้นล่ะ อันนี้ล็อก โอ้ยรำคาญ โอเคครับล็อกทุกทางครับไปได้ทางเดียวโอเค โอเคเลยเปิดประตูแรกก็ไปได้เลยนะ หาครับแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่ เปิดได้ไหม ปะทุบทิ้งวิทยุเสียงดังนี้ เกมนี้เปิดได้ โอ้ค่ะอ๋อไอ้นี่ เราจำนายได้นะ โอ้ยกล้องใจเย็นดิ มีไหมแบตน่ะมีไหม แบตน่ะหัดมีบ้าง แบตอะหัดมีบ้างนะ เข้าใจว่าคนเล่นมันลำบาก เย้ ไปแล้วไอ้บ้า โอ้โอ้โอ้เสียงเปียโน อันนี้ไปได้นะครับ เอไปได้ทางเดียว ปิดดิ เออ โตสนุกนะครับ ก็ยังไม่เจอแบตเตอรี่นะครับอ้าว คุกเข่าอ่ะเฮ้ย ทำอะไรกัน ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไป ทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ ถุย เฮ้ยร้องเพี้ยนมึงจะร้องให้เขาฟังอีกไอ้บ้าเอ้ย แล้วไปไงต่อ มันจะมีโน้ตหรือเปล่าใช่ไหม พวกคนบะคนไข้อะไรวะ ช่างเหอะ <laughs> ไปไหนต่อ มีทางไหม ก็ไม่มีทางนะ ไปไหนต่อ อ๋อนี่ไง ช่องแคบมะละกอแบบฉันกำลังไปต่อ
อนวอนเธออย่าไป
โอเค มีอะไรไหม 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 ไม่มีนะครับ เหลือ3ก้อนครึ่งนะ ฮ่อ
ฉันกำลังขอร้อง้
โอ
อ้อน
ฉันกำลังขอร้องอีกแล้วนะครับ แบตเตอรี่ไม่มี
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป
เปิด โอเคครับ เปิดดิ
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอน
โอ้
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป
โอเค วิธาน เก็บครับ มีไหม ไม่มี โอเค เมื่อกี้เหมือนจะเปิดทางที่มีหน้าต่างได้นะ ไม่ใช่ห้องนี้ โอเค โอ้ย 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 ปิดห้องให้นะ โอเคครับ หลังจากเราผ่านมรสุมคนคุกเข่านะครับ รู้สึกเพลงจะเลิกฮิตไปแล้วนะครับ แต่คนที่นี่กำลังฟังก็ฟังกันอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ขัดอะไรพวกเขานะครับ ไปกันต่อเลย ฝนมันตกนี่หว่า จะเปิดอินฟราเรดไว้ทำไมวะครับ โอเค ยังจะเจออีก โอ้ ฉัน ก็เทสซิกเนส โอ้ ใจเย็นดิ โอ้ ใครปิด โอเค ไปทางนี้ ก็เทสมันนี่ เราเจอคนแรกที่ไม่คุกเข่านะครับ แต่ถือเทียนนะครับ อ๋อ โอ้ จำได้เลยนะครับ โอ้โห โอ้ โอ้ มาเป็นลำนะครับ มาเป็นลำ โอเค ไม่ทำอะไรเหรอ เจปิด <laughs> ไม่เอา กลัว ก็ยังดีกว่าเปิดโล่งๆไว้นะครับ หาก่อนเพื่อมีนะครับ ซ่อนอยู่ตามเก้าอี้
My Job, you alone shall escape the Telva.
กุญแจครับ เก็บ ครับ
This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is.
แปลได้บ้างไม่ได้บ้าง
You will watch and record my death,
นายต้อง
my resurrection.
เห็นแล้วก็บันทึกการตายของฉันไว้นะครับ
And together we will be Free.
อะไรอีกไม่รู้แปลไม่ถูก
You are no longer in any danger. I fixed the elevator.
นายจะ
It will take you to freedom.
ไม่เจอ อันตรายอีกนานใช่ป่าวะฉันซ่อมลิฟต์ให้แล้ว
Now, my son.
ลูกพ่อ อะไรวะ อ้าวเฮ้ยอ้าวหลวงพ่อเอ้ย เฮ้ยอ้าวชาบูกันใหญ่เลยเอาคุกเข่าก็มา โอ้โห หลวงพ่อโอ้โหหลวงพ่อเกียม เอาหลวงพ่ออุตส่าห์ช่วยมานานมาตายง่ายๆอย่างนี้ดิ แล้วผมจะอยู่กับใครนี่ อ้าวมีโน้ต ฉันไม่อยากจะเชื่อ หลวงพ่อมาตินนะครับ โอ้ยหลวงพ่อหลวงแล้ว เนอทำไมนี่ อ่ะ พ่อมาตินนะครับพ่อก็พอ <laughs> ถูกตึงนะครับเหมือนพระเยซูคริสต์เลย แล้วก็ ให้ผมนะครับให้เราเนี่ยบันทึกการตายของเขานะครับ แล้วก็ให้ออกไปใช่ป่ะไม่รู้ ที่จะบอกความจริง สู่ภายนอกนะครับ โอเคนะประมาณนี้โอ้โหสาวอลังการ ไปไงวะอ้าว มายืน อ้าว อ้าวน่ะเป็นบ่อยเหรออย่าไปมองมากเดี๋ยวมันต่อย โอเคปิดมาปิดกลับไม่โกงโอ้ยสาวดัง เฮ้ยทางนี้ไปได้แล้ว ทางนี้ขึ้นได้ครับ เฮ้ยแล้วแบบ ไอ้บ้า แบบหาหลวงพ่อมาตั้งหลาย part แม่งมาตายดื้อๆอย่างนี้ หลวงพ่อใจร้ายทิ้งกันได้ลงนะครับ แต่ไอ้เมื่อกี้มันไม่กินเราหรอปกติมันจะกินเรา โอ้ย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 อยู่นี่อยู่นี่ใจเย็นดิคิด ไอ้บ้าไม่มีทางหลบโอ้โหวิ่งสุดสายแล้วครับ นี่ครับ ตีปิดอัด ไปทางไหนวะ ไอ้บ้าไม่ใช่ทางนี้ เอ้ยคิดโอ้โห ไอ้คิดโอ้ โอ้โอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยใจเย็นนั่นทางใช่ไหม ทาง โดดดีเออโอ้โหรอด บายนะ เหนื่อย เหนื่อยใจ เอ รอดสักทีโอ้ อันนี้มันใช่ห้องครัวตอนแรกที่เรามาปะ ประตูเปิดไว้นะครับ นี่ไง เราได้กุญแจมาแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ไปฟาร์มก่อน เอ๊ะฟาร์มไม่ได้นี่หว่าลืมไปประตูปิดหมดเลย โอเค แบตก็ยังเหลือ3ก้อนครึ่งเท่าเดิม ลงไปข้างล่างไปข้างล่าง ไปไหนวะ อ้าว เอ้า ไม่เปิด อ้าว ระหว่างนี้เราก็กินขนมนะครับ กล้อง ก็มันลงมาลึกไปนะ อยู่ไหนวะเนี่ย <coughs> อ้าว อะไรมันถ้ำหรือว่าอะไรวะ น้ำแข็งเหรอ มันมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ มีโน้ตเฉย <coughs> มาคารามูโจ้แม่งแสบคอเลย ฟัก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  ฉันไม่ได้บ้า เออ โอเคฉันรู้ว่า อะไรวะ อ่านไม่ออกนะ แปลไม่ได้แล้วนะ ขอโทษที่เหนื่อยนะครับ ก็พูดไป โดย ไม่ได้รู้เสียงตัวเองด้วยนะว่าออกไปประมาณไหน อ้าวมีแฟ้ม จดโน้ตแล้วยังจะมีแฟ้มอีก เอาเข้าไป ก็เก็บไปครับเผื่อใครจะแปลนะ โอเค นี่ก็เหมือนว่ามันใกล้จะจบแล้วนะครับสำหรับ Game Outlast นี่ก็ โอเค ยังไงก็จะมี Game มาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วง ทางมืดจังวะ แบตนี้ก็โอ้โห ไม่มีให้เก็บเลย โอ้แสบตา โอเค ไปไหนเหรอ นี่ครับ มีทางไปทางนี้ครับ เปิด เลือดเต็มเลย สมองใช่ไหม หรือปอด เอาเป็นว่าอวัยวะทั้งหมดนะครับ จะมาหั่นบ้าอะไรในนี้ ทำไมได้ยินเสียงเหมือนวอลไรเดอร์วะ แฟ้ม โอ้โห สับ โอ้โห โอ้ย โอเค เสียงเหยียบยบๆเลย โอ้ไอ้บ้ายาว ปิด ตอนนี้เวลา ตีสี่เหรอ หรือ4 โมงวะ แม่งเป็นอย่างงี้ <laughs> ไม่รู้ข้างนอกจะไปรู้ไหมเนี่ยว่ากี่โมง โอเค อันนี้ไปได้ ไม่มีฐานให้หน่อยเหรอ อันนี้ไปได้นะครับ เราตรงไปก่อน เสียงมัน ไม่น่าไว้ใจนะ แล้วแถวนี้ไม่มีอะไรให้มาไหม มีไหม ไม่มี ไอ้บ้า อะไรเนี่ย โอ้ย วอลไรเดอร์ โอ้ย ไอ้บ้า ไปแล้ว โอ้ย วอลไรเดอร์ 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 ไอ้ โอ้ย วอลไรเดอร์ โอ้ย วอลไรเดอร์ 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 หนีแล้ว โอ้ เจอคิด ไอ้บ้า อลิเทนพิกอีกแล้ว เดี๋ยวไม่มีทางออกไปได้ อ้าว อ้าว แล้ววอลไรเดอร์ วอลไรเดอร์ไม่ใช่พวกคิดเหรอวะ เอาฆ่าเฉย วอลไรเดอร์ทำไมทำคิดวะ วอลไรเดอร์ไม่ใช่จะฆ่าเราเหรอ คิดมันก็ฆ่าเรา อ้าว ตายเฉย ไอ้บ้าเอ้ย เหมือนจะมีอยู่ทางที่ยังไม่ได้ไป แต่มีโน้ต นี่คือทางแห่งความตายครับ อะไรวะ นายออกไปจากนรกนี้ได้แล้วคริสวอลเกอร์พระเจ้าช่วย แต่ว่ามีบางอย่าง เอ๊ะ somehow นี่อะไรวะ Hope you didn't find another เหมือนจะมีทางเขียวๆอ่ะ ที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะ เราไปก่อนไหม ที่จริงเราน่าจะไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ไม่น่าวิ่งมาเลย ไปไม่ได้นะครับ โอเค กลับก็ได้ โอ้ยกองใจเย็น บางที Game นี้ก็วิ่งได้ยาวๆไม่เหนื่อยเลย <laughs> ไม่เหมือน Game อื่นนะครับ นี่เลือดไอคิด แล้วทุบเข้าไปในนั้นตายเลยเหรอ แล้วศพคิดก็อยู่ในเนี้ยดิ คิดลาก่อย โชคดี เราจะจำนายไว้ตลอดกาลเพื่อนรัก อ้าว
I know, I know. I'm supposed to be dead.
ปืน เก็บไม่ได้อีก
No such luck. I am older than sin, but somehow the only one left. Because of Billy.
พูดอะไรวะ ไม่ได้อ่าน
He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me, poor idiot.
มันพามอะไรของมัน
Do you know what this symbol represents? It warns of a biohazard.
ไผ่ไว้ยังดูเป็นคนอยู่เลย
Microscopic machines. Technology we have had
เจอคนคนแรกปะเนี่ย
mastered.
ต่อจากหลวงพ่อมาร์ตินเนี่ยไอเนี่ยก็ดูเป็นคน
Murkoff discovered in a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories.
แล้วจะ ไปไงต่อ
It's the natural function of cells to produce molecules.
คือต้อง ฟังพูดจนจบใช่ไหม
But through psychosomatic connection, we engineer the precise molecules necessary.
โอเค กินขนมรอ
Mind over body. It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy.
ยังไม่ จบ
Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives.
กินขนม ยัวครับใครดูตอนคืนก็อาจจะหิวกัน บ้าง
You must kill him.
หาบิลลี่นะครับไอ้บิลลี่มันคือใครวะ โอเค ยังไม่ไปได้ อะไรอะ คุณนึกว่าแบตโอ้ กลับก่อน มันจะยาว เฮ้ อันนี้มาได้ เปิดมันทุกห้องอ่ะ นี่ไงโอ้โห มีไหม เออหมดแล้ว แต่ละคนศพ เหนื่อยใจแทน เจออีกแล้วนะครับดีที่ไม่ไปก่อนโอ้โหฟาร์มถ่าน เยอะแบบ โอ้5ก้อนแล้วเนี่ย มีแล้วนะ มีห้องละก้อนเลยปะ ให้เข้ามันทุกห้อง เฮ้ ยะ ไม่มีนะครับ แคปได้มา2ก้อนก็โอเคแล้ว ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ทางไหนวะเนี่ย เริ่มหลงทาง ตู้เย็น ไม่ได้มั้ง โอ้ใจเย็น เฮ้ยวอลไรเดอร์ไอ้บ้า ไอ้บ้าไม่เอา โอ้ย ไปแล้วโอ้ โอ้ โอ้ยไปเถอะ จะให้ไปทางไหนเนี่ยโอ้ ไปแล้วโอ้ย ใจเย็นทีโอ้ย โอ้รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วไปแล้วโอเคนะ กูรอดจังวะเนี่ย โอ้ โอเค โอ้ รอดแบบงงๆนะครับแล้วให้ไปไหนต่อวะ ไปไม่ได้ โอเค จบ part ไว้ที่นี้ก่อนนะครับโอ้ไม่ไหวแล้ววันไรเดอร์โอเคครับ bye นะครับแล้วเจอกัน